รถปี สองพันสิบเก้า ส่ง หกพัน กว่าบาท ตัวนี้เราแถมประกันนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สาม เดือนนะครับ หรือ หมื่น กิโลเมตร สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับบีมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บีมจะพามารีวิวรถนะครับ ตัว Isuzu D-Max นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอย่างไรบ้าง มีอะไรกันบ้างในรถคันนี้พร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าของ D-Max หนึ่งจุดเก้า S ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบนะครับกันลืมปิดไฟด้วยนะครับ ตัวนี้เวลาเราลงรถหรือว่าดับรถแล้วเนี่ยครับ ตัวไฟตัวนี้ก็จะปิดดับให้เองนะครับ ไล่ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะได้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กลมๆตรงนี้นะครับในตัวนี้ก็จะสามารถติดตั้งตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เพิ่มได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะติดตรงนี้ก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้ กระจังหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเทานะครับ พร้อมกับด้วยโลโก้นะครับ เป็นตัวอักษร Isuzu สีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวล้อเลย ตัวล้อนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กยางใหม่ยางใหม่ให้แล้วนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับลาย ที อี หยอดแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวยางเรารัด สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ให้นะครับ พร้อมกับแต่งชุดครอบเบรกคาลิเปอร์สีแดงลงตัวมากๆเลยครับ มาพูดถึงความปลอดภัยของเจ้า D-Max ตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นหน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะครับผม พร้อมกับระบบ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็จะมีระบบตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกตัวนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับผม ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเห็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างแก้มของตัวรถทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา พร้อมกับสติกเกอร์ Space Cab บ่งบอกตัวตนของเจ้า D-Max รุ่นนี้นะครับ ถัดมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะได้มือจับเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมือจับสีดำเอ่อตัดกันอย่างลงตัวนะครับ ไล่มาเรื่อยๆล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ตัวข้างหลังนี้ สวยลงตัวแน่นอนครับ มาดูกันที่ไฟท้ายกันบ้างครับ ไฟท้าย D-Max ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบ Multi Reflector นะครับสามดวงใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนให้นะครับ ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับสำหรับขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ มือเปิดฝาท้ายสีดำตรงนี้กับแม็กไลเนอร์นะครับ ตัวนี้ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab สามารถเปิด cab ได้นะครับสำหรับตัวนี้ มีพื้นที่ข้างในจุใจมากๆนะครับ นี่ภายในก็จะได้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับหลังคาสีเบจนะครับ เพิ่มความโปร่งให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงตัวด้านข้างแผงประตูตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ทางซ้ายทางขวาสะดวกไม่ต้องเปิดกระจกไปปรับเอาข้างนอกเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัวกระจกตัวนี้ก็จะได้เป็นออโต้ลงนะครับ ออโต้ลงอย่างเดียวขึ้นก็ต้องแบบกดค้างไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมตัวนี้ก็จะได้เป็นบุผ้านะครับ นุ่มๆแบบนี้เลยสีดำพร้อมกับที่วางแก้วนะครับ ตรงฝั่งข้างประตูตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมี ช่องเปิดนะครับฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้านะครับตรงด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีช่องเก็บเหรียญให้นะครับผมตรงนี้เจ้าของเก่าเขาน่าจะแปลงเป็นไฟตัดหมอกหรือว่าเครื่องเสียงมานะครับอันนี้ บีมไม่แน่ใจต้องขออภัยนะครับมาดูที่หน้าปัดบ้างนะครับกับเลขไมล์ของตัวนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบสอง กิโลนะครับ ไมล์เกือบจะเทียบเท่าป้ายแดงตรงพวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กนะครับผมพร้อมกับโลโก้ตัวอักษร Isuzu ตัวนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับกระชับมือมากๆนะครับสำหรับพวงมาลัยตรงนี้นะครับผม ถัดมาอีกนิดนึงตัววิทยุนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งดินนะครับสามารถต่อ ซี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับตรงนี้แล้วก็ ยู เอส บี ด้วยนี่เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยถัดมาอีกนิดนึงเป็นแอร์แบบ manual นะครับปรับทิศทางแอร์พร้อมกับ ลมแอร์ได้สี่ระดับมีตัว เอ ซี ควบคุมตรงนี้แล้วก็ควบคุมความเย็นตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์แบบหก speed นะครับตัวนี้ครับนี่พร้อมกับเบรกมือตรงนี้พร้อมกับที่วางแก้วตรงคอนโซลกลางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถัดมาด้านฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นความปลอดภัยแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับพร้อมกับช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้ เล่มก็ยังอยู่นะครับคันนี้พร้อมกับคู่มือนะครับ อยู่ครบหมดเลย ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แรงม้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องเดิมๆมาร์ทเดิมๆยังอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส ให้นะครับผมแบตเตอรี่ปีใหม่ๆใช้งานได้ยาวๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับดูหัวน็อตแผ่นเพจไม่มีไขไม่มีแกะนะครับหัวน็อตเดิมๆทุกจุดนะครับฝากระโปรงมีสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนบีมการันตีให้เลยครับผมดูความสดดูความใหม่ของเครื่องผ่านหน้าจอที่ท่านดูอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับเครื่องยังนิ่งอยู่เลยครับใครได้ไปเนี่ยถือว่าเหมือนได้รถป้ายแดงเลยครับผมคุ้มมากๆนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับยกเว้นไฟตัดหมอกอยากได้ก็ไปใส่เพิ่มแค่นั้นเองหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น กุญแจแบบระบบ central lock ที่เป็นรีโมท เพิ่มแค่นั้นจริงๆครับที่เหลือบีมแต่งให้หมดแล้วทั้งยางทั้งแม็กนะครับผมหรืออาจจะอยากโหลดเตี้ยลงอีกหน่อยก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ยังไงเดี๋ยวมาฟังราคาพร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้กันเลยนะครับราคาค่าตัวของเจ้า D-Max หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับบีมขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเรทฟรีดาวน์เนี่ยจะส่งอยู่แค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองและตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอทุกท่านนะครับทางเต็นท์เนี่ยช่วยส่งให้นะครับครึ่งปีเดือนละ สองพัน นะครับฟรีๆไปเลยนะครับไม่ได้บวกเพิ่มทีหลังคันนี้ปกติส่งอยู่ที่ แปดพัน บีมช่วยส่งอีก สองพัน ครึ่งปีก็จะเหลือส่งอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า ส่ง หกพัน กว่าบาทตัวนี้เราแถมประกันนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ สาม เดือนนะครับหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรและตัวนี้เราแถมประกันชั้นหนึ่งไปให้ด้วยนะครับคุ้มมากๆนะครับคันนี้ยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่รับโปรโมชั่นเพิ่มเติมจุกๆไปเลยนะครับอย่างเดือนแรกนะครับบีมส่งให้เลยนะครับเดือนแรกนะครับฟรีนะครับขับไปเลยนะครับเดือนแรกไม่ต้องจ่าย ทางเต็นท์ออกให้นะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับ D-Max คันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อบีมมานะครับคันนี้นะครับจัดได้ทุกอาชีพนะครับทำฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับยกเว้นบางอาชีพเท่านั้นที่อาจจะต้องมีดาวน์หน่อยนะครับยังไงถ้าใครสนใจเนี่ยทักมาปรึกษาบีมได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับทำอาชีพอะไรอยู่ก็ออกรถได้นะครับที่เต็นท์เจ็ดแปดเก้านะครับสนใจทักเพจมาได้เลยที่ เจ็ดแปดเก้า มังกรคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าจะทัก ไลน์ แอดมานะครับที่ แอทเจ็ดแปดเก้า ซี เอ็น ที อาร์ นะครับผมทักมาปรึกษาการออกรถได้ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งทางเราก็มี พร้อมบริการนะครับ
I feel like I'm losing my mind.
ผมยังไงติดต่อบีมมาได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.